นักบินผู้หญิงลูกครึ่งวัย สิบเก้า ปี เป็นลูกครึ่งอังกฤษและเบลเยียมสร้างสถิติใหม่นะคะ ขับเครื่องบิน และน่าก็จะเป็นความหมายของความว่าบินเดี่ยวจริงๆ ก็คือขับเครื่องบินโดยคนเดียวและสามารถไปได้ทั่วโลกภายในเวลา ห้า เดือน ได้ผ่านถึง ห้าสิบสอง ประเทศและ ห้า ทวีปค่ะ ติดตามรายงานจากคุณณัฐบุญนาคค่ะ
ซาร่า รัตเทอร์ฟอร์ด นักบินสาวลูกครึ่งอังกฤษเบลเยียมวัย สิบเก้า ปี กลายเป็นนักบินหญิงที่มีอายุน้อยที่สุดที่สามารถบินเดี่ยวรอบโลกได้ หลังจากที่เธอขับเครื่องบินผ่าน ห้าสิบสอง ประเทศใน ห้า ทวีปทั่วโลก รวมระยะทางกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เป็นเวลากว่า ห้า เดือน นอกจากการทำลายสถิติบน Guinness World Records โค่นแชมป์เก่าอย่าง Shasta West นักบินหญิงชาวอเมริกันวัย สามสิบ ปี ที่ทำสำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว เธอยังเป็นนักบินหญิงคนแรกที่สามารถบินรอบโลกด้วยเครื่องบินแบบ Microlight และยังเป็นชาวเบลเยียมคนแรกที่บินเดี่ยวรอบโลกอีกด้วย
Uh, I was just so happy, and I'm still in disbelief, to be honest. It's, uh, it's been such a difficult journey, and, and being back here is just crazy for me.
แน่นอนว่าการเดินทางรอบโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และยังเต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งนอกจากสภาพอากาศแปรปรวน ทั้งฝนตกหนักและลมกระโชกแรงที่เธอต้องเผชิญแล้ว เธอยังเล่าว่าช่วงเวลาการเดินทางที่ท้าทายที่สุดสำหรับเธอนั้น คือการบินผ่านภูมิภาคไซบีเรียที่มีสภาพอากาศหนาวจัด รวมไปถึงการขับเลี่ยงน่านฟ้าเกาหลีเหนือที่มีการทดสอบขีปนาวุธ
In Siberia, it was tough because thankfully nothing happened. But if something did happen and the engine were to stop for any reason, then suddenly I would be stuck in minus thirty-five degrees Celsius, at least three hours away from rescue. Going, flying from Russia to South Korea was really tough because I had to avoid North Korea, and that meant doing a huge detour. And at one point the weather started worsening as well. So I briefly considered cutting across into North Korean airspace to avoid the weather. Thankfully, that wasn't needed.
ก่อนหน้านี้ ซาร่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอมีความฝันที่จะขับเครื่องบินรอบโลกมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งนอกจากการทำตามความฝันและการทำลายสถิติเดิมแล้ว เธอหวังว่าการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้จะทำให้เรื่องราวของเธอนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงทั่วโลกสนใจอาชีพเกี่ยวกับการบินมากขึ้น
So growing up, I didn't really see many female pilots or female so computer scientists. Those are two of my passions, and it's quite discouraging when there's no one that, you know, can relate to you that does any of those things. So then I wanted to, you know, fly around the world, hopefully have other girls see me and think I'd love to fly one day too.
นอกจากความเชื่อมั่นว่าเธอทำได้แล้ว แรงสนับสนุนที่สำคัญสำหรับซาร่าก็คือ พ่อแม่ของเธอเอง ซึ่งเป็นนักบินด้วยกันทั้งคู่ ที่สนับสนุนความฝันของเธออย่างเต็มที่
She wanted to do something, she's done it. Uh, we've told, we told her and her brother since they were born that they can do anything, that they're extraordinary and uh, there are no limits. And I think she took that rather literally. But uh, no, it's she's done amazingly well. She's been able to dig deep. Uh, there have been some tough moments, and she's hung in there and she's found resilience and, and has come through, still with still smiling. Amazing.
We all dream as youngsters to do amazing things. And then when, like Zara, you do amazing things, you discover that beauty can be in the little things too, I guess.
ถึงแม้ว่าเธอจะทำลายสถิติในการบินรอบโลกได้สำเร็จ เธอยังมีอีกหนึ่งความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือการเป็นนักบินอวกาศ ความสำเร็จของซาร่าครั้งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กผู้หญิงและผู้หญิงทั่วโลก ไม่ใช่แค่การก้าวข้ามขีดจำกัดเรื่องเพศ โดยเฉพาะในวงการการบินเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำคำพูดที่ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดลยนาบุญนาค ไทย พี บี เอส รายงาน